จะเป็นผู้นำได้ยังไง ถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ นี่คือคำตอบที่ผู้นำระดับโลกใช้จริง
เคยเจอกันไหมครับสถานการณ์ที่ท้าทายสุดๆสำหรับคนทำงาน ก็คือการที่เราเพิ่งได้รับการโปรโมทให้ไปนำทีม ที่เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง คนที่รู้ลึกรู้จริงในงานมากกว่าเราแบบหลายเท่าตัวเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ จากแหล่งข้อมูลด้านการบริหารจัดการสมัยใหม่ ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปได้ คือไอ้ความรู้สึกกดดัน กังวลใจ หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนเราเป็นตัวปลอมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะครับ ที่ต้องมารับบทบาทผู้นำในสถานการณ์แบบนี้ แต่นี่ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยต่างหาก ความคิดแบบนี้ผมเชื่อว่ามันวนเวียนอยู่ในหัวของผู้นำใหม่แทบทุกคนเลย แต่นี่คือความจริงข้อแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ความคิดนี้ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีพอ แต่มันคือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังจะก้าวจากบทบาทคนทำงานเก่ง ไปสู่การเป็นผู้นำที่แท้จริง ซึ่งมันต้องใช้ทักษะคนละชุดกันเลย โอเค ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องมาทลายความเชื่อที่มันฝังหัวใครหลาย ๆ คนกันก่อนครับ นั่นก็คือความเชื่อที่ว่า ผู้นำที่ดีต้องเป็นคนรู้เยอะที่สุด เก่งที่สุดในทีม ถึงจะได้รับการยอมรับนับถือ เพราะในความเป็นจริงแล้วมันตรงกันข้ามเลยครับ นี่แหละครับคือจุดที่ต้องเปลี่ยนความคิดครั้งใหญ่เลย มันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากๆในการเป็นผู้นำอ่ะ คือยิ่งเราพยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยการโชว์ความรู้ทางเทคนิค หรือพยายามเป็นคนที่มีคำตอบให้ทุกเรื่องเนี่ย มันกลับยิ่งส่งสัญญาณของความไม่มั่นคงออกมา แล้วก็จะค่อยๆ บั่นทอนความเชื่อมั่นที่ทีมมีต่อตัวเราไปเรื่อยๆ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ การเปลี่ยนมุมมองต่อบทบาทของตัวเราเองครับ เราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้เพื่อจะเป็นสุดยอดผู้เชี่ยวชาญอีกต่อไปแล้ว แต่เราได้รับความไว้วางใจให้มาเป็นผู้นำที่จะไปปลดล็อกศักยภาพของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นต่างหาก ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญหรือ the expert เนี่ยเขาจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดเพื่อแก้ปัญหาให้ได้ แต่ the leader หรือผู้นำจะมีหน้าที่มองภาพกว้าง สร้างระบบแล้วก็ตั้งคำถามที่มันเฉียบคม เพื่อนำทางให้ทีมไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้อง บทบาทของเราไม่ใช่การมีคำตอบให้ทุกอย่างนะครับ แต่คือการทำให้แน่ใจว่าทีมกำลังแก้ปัญหาที่ถูกจุดจริง ๆ พอเรารู้สึกว่า เอ๊ะความรู้เราอาจจะไม่เท่าทีมนะ สัญชาตญาณแรกเลยที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้นำใหม่ ก็คือการพยายามเข้าไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเนี่ยแหละครับ คือกับดักที่อันตรายที่สุดเลย ใช่เลยครับไอความรู้สึกไม่มั่นคงนี่แหละที่เป็นต้นตอของปัญหา พอเราไม่แน่ใจในความรู้ของตัวเองปุ๊บ เราก็เลยพยายามไปชดเชยด้วยการเข้าไปจัดการทุกรายละเอียดเลย เพื่อสร้างความรู้สึกว่า เออ เรายังมีประโยชน์นะ เรายังคุมเกมอยู่นะ ทีนี้ลองเช็คตัวเองกันดูหน่อยนะครับว่าเรามีพฤติกรรมแบบนี้บ้างหรือเปล่า อย่างเช่น การเข้าไปจู้จี้จุกจิกในรายละเอียดงานของทีมมากเกินไป หรือการพยายามเข้าไปตัดสินใจในเรื่องเทคนิคที่มันลึกเกินความเข้าใจของเรา หรือแม้กระทั่งการไม่กล้ามอบหมายงานสำคัญๆเพราะกลัวว่าจะคุมไม่ได้ พฤติกรรมพวกนี้ล้วนเป็นสัญญาณอันตรายที่จะทำลายกำลังใจ และสร้างปัญหาคอขวดให้กับทีมได้เลยนะครับ แล้วทางแก้คืออะไร ไม่ใช่การปล่อยไปเลยนะครับ แต่คือการยกระดับบทบาทของตัวเอง จากการเป็นผู้ควบคุมที่คอยสั่ง มาเป็นการเป็นผู้ประสานงานที่คอยอำนวยความสะดวก และสร้างความชัดเจนให้กับทีม นี่เป็น framework ที่โหเรียบง่ายมาก แต่ทรงพลังสุดๆเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้เชิงเทคนิคเลยนะ แค่ทำให้แน่ใจว่าทุกคนในทีมตอบ 3 คำถามนี้ได้ตรงกัน 1. ใครคือเจ้าของโปรเจกต์นี้ 2. ผลลัพธ์สุดท้ายหน้าตาเป็นยังไง และ 3. เราจะกลับมาคุยอัปเดตกันอีกทีเมื่อไหร่ แค่ 3 ข้อนี้ก็สามารถสร้างแรงขับเคลื่อนมหาศาลให้กับทีมได้แล้วครับ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วการที่เราไม่ได้จมอยู่กับ detail นี่แหละ มันกลับกลายเป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดของเราเลยในฐานะผู้นำ เพราะการที่เรายืนอยู่ห่างออกมาหนึ่งก้าวทำให้เราเห็นภาพรวม ในมุมที่คนทำงานอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ คือในขณะที่คนที่เป็น expert เขากำลังโฟกัสแบบสุดๆ กับปัญหาตรงหน้า เราเนี่ยแหละครับ คือคนเดียวที่สามารถมองเห็นภาพทั้งหมดได้ เราจะเห็นว่างานของแต่ละส่วนมันเชื่อมโยงกันยังไง มีตรงไหนที่ทำงานซ้ำซ้อนกันบ้างหรือเปล่า หรือที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทีมกำลังทุ่มเทกับเป้าหมายที่มันถูกต้องและสำคัญต่อองค์กรจริง ๆ หรือไม่ นี่แหละครับคือประเภทของคำถามที่เราต้องใช้เพื่อนำทางทีม เช่น สมมุติว่าเราทำโปรเจกต์นี้สำเร็จนะ มันจะส่งผลกระทบที่สำคัญที่สุดต่อธุรกิจได้ยังไง หรือ เอ มันมีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้ในการแก้ปัญหานี้ไหม เห็นไหมครับว่าบทบาทของเราไม่ใช่การหาคำตอบ แต่คือการตั้งคำถามที่ทรงพลัง เพื่อยกระดับความคิดของทีม เอาละทีนี้มาถึงสถานการณ์ของจริงที่วัดใจผู้นำใหม่ทุกคนเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เรากำลังประชุมอยู่ แล้วจู่ๆก็มีคนพูดศัพท์เทคนิคที่เราไม่รู้จักขึ้นมา ทุกคนในห้องก็ดูเหมือนจะเข้าใจ มีแต่เรานี่แหละที่ตามไม่ทัน ส่วนใหญ่แล้วเราจะทำยังไงครับ ก็คงพยักหน้าตามน้ำไปเงียบๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นครับ คือการเปลี่ยนช่วงเวลาแห่งความไม่มั่นใจ ให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างความชัดเจนให้กับทุกคนในห้อง ลองใช้ประโยคง่ายๆ แบบนี้ดูครับ ขออนุญาตนะครับ พอจะช่วยขยายความคำเมื่อสักครู่ให้ผมเข้าใจภาพเดียวกันหน่อยได้ไหมครับ หรือจะลองอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับ พูดว่าประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ เรามาลงรายละเอียดกันอีกนิดได้ไหม เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าจะช่วยสนับสนุนทีมในเรื่องนี้ให้ดีที่สุดได้ยังไง การแสดงออกว่าเราอยากเข้าใจเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือทีมได้ดีขึ้นเนี่ย เป็นการแสดงภาวะผู้นำที่น่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับ เชื่อเถอะครับว่าการถามคำถามเพื่อความเข้าใจ มันไม่ได้ทำให้เราดูแย่เลยนะ ในทางกลับกัน มันทำให้เราดูเป็นผู้นำที่ให้ความสำคัญกับความชัดเจน และยังเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ปลอดภัย ให้คนในทีมกล้าถามเมื่อไม่เข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาลเลย ทีนี้ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี้ยเราสามารถสรุปออกมาเป็นแก่นหลักของการเป็นผู้นำ3ประการ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่ง แม้ว่าเราจะไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญที่สุดในห้องก็ตามครับ สามเสาหลักนี้คือหัวใจของการเป็นผู้นำที่สร้างผลลัพธ์เลยครับ เริ่มจากความชัดเจนในเป้าหมายและทิศทาง ตามด้วยระบบความรับผิดชอบที่โปร่งใส และปิดท้ายด้วยการสร้างความไว้วางใจ ที่ทำให้ทีมรู้สึกปลอดภัยที่จะกล้าเสี่ยงและเรียนรู้ไปด้วยกัน เมื่อเราสร้าง3สิ่งนี้ได้นะครับ ทีมจะไม่ได้มองหาคำตอบจากเราอีกต่อไป แต่จะมองหาทิศทางจากเราแทน ถ้าจะให้จำได้แค่เรื่องเดียวจากทั้งหมดที่คุยกันมาวันนี้ ขอให้จำประโยคนี้ไว้เลยครับ หน้าที่ของเราไม่ใช่การเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่คือการเป็นผู้สร้างแรงผลักดันและความก้าวหน้าให้กับทีม สรุปเป็นหลักการง่ายๆก็คือ ให้เราเลือกสร้างความชัดเจน แทนความสับสน เลือกสร้างโครงสร้างการทำงาน แทนการปล่อยให้มีเสียงรบกวน และเลือกสร้างความไว้วางใจ แทนการพยายามควบคุมทุกอย่าง เนี่ยแหละครับ คือแก่นของการเป็นผู้นำในยุคใหม่ ที่จะทำให้เราสามารถนำทีมที่เต็มไปด้วยคนเก่งกว่าเราได้อย่างสง่างาม ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่าคำถามสร้างความชัดเจนคำถามแรก ที่เราจะนำไปใช้เพื่อปลดล็อกศักยภาพของทีม และเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงสู่การเป็นผู้นำที่สร้างแรงผลักดันอย่างแท้จริงคำถามนั้นคือคำถามอะไร
ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Inspired Voices ไว้นะครับ